ก็ เมื่อเข้ามาที่หน้าเกมนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าเมนูแบบนี้ โดยจะมีปุ่ม Play ปุ่ม Score ปุ่ม Quit เมื่อเรากดปุ่ม Score เนี่ย จะขึ้นมาเป็นรายชื่อคนที่ทำคะแนนได้สูงสุดเป็น 5 อันดับแรกครับผม เมื่อเรากด Play ก็จะเข้ามาในเกมครับ โดยการควบคุมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ปุ่ม ก็คือมีปุ่มเดินทั้งหมด 4 ปุ่ม แล้วก็ปุ่มยิง 1 ปุ่มครับ ไอเทมนี้เป็นไอเทม heal นะครับ เดี๋ยวลองเลือดลดก่อน แต่ไม่น่าจะทันแหละโอเค อันนี้เป็นปุ่มยิง อันนี้เป็นไอเทมยิงรัวนะครับ เมื่อเราเก็บเนี่ยเราก็จะยิงรัวแบบนี้ และอันนี้เป็นไอเทม laser beam เวลาเราเก็บมาเราก็จะยิงแบบนี้เหมือนกัน ส่วนนี้เป็นไอเทมดาวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ขอเป็นเลเวลหน้าครับ เมื่อเราเก็บไอเทมดาวนะครับ เราก็สามารถที่จะเอายานเราเนี่ยไปชนอีกฝั่งได้โดยที่เลือดเราไม่ลดและยังได้แต้มด้วยนะครับ ส่วนนี้เป็น life นะครับ ก็คือเมื่อเราเก็บเนี่ยมันจะเพิ่ม life ส่วนการทำงานของมันก็คือ เมื่อศัตรูบินผ่านจอของเราไป life เราจะลดนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในวิธีจบเกมของเราก็คือเมื่อ life หมดนั่นเอง ตอนนี้เราเลือดอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเราไปเก็บไอเทมเพิ่มเลือดอย่างอันนี้ เราก็จะเพิ่มเลือดมา อันนี้ผมจะเก็บดาวแล้วก็บินชนเล่นนะ ต่อมาเรามาดูกันที่ขนาดของศัตรู จะมีทั้งหมด 3 ขนาดก็คือ เล็ก อันนี้จะได้ 10 คะแนน กลางได้ 20 คะแนน แล้วก็ใหญ่จะได้ 30 คะแนนครับผม อันนี้เมื่อเราตายก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ โดยให้เรากรอกชื่อไปก็คือ ชื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วมันก็จะมาบันทึกอยู่ใน scoreboard แบบนี้ครับผม และมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ เมื่อเรากด play ใช่ไหมครับ เราเล่นๆอยู่แล้วเราอยากหยุดเล่น เราแบบอยากจบเกมทันที เราสามารถที่จะกดปุ่ม ESC ได้ เมื่อเรากด ESC ก็จะออกมาที่หน้านี้ครับ โดยที่ไม่ใช่ปุ่ม pause